สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาทดสอบเกม Free Fire แพช์ทใหม่ล่าสุดนะครับบน iPhone 8 iOS 14 ก็ถามว่ายังน่าซื้อไหมเนี่ยผมว่ามันก็ยังน่าซื้ออยู่นะครับ iPhone 8 ถึงแม้จะมี SE เข้ามา SE 2 หรือว่า SE 2020 ผมจะแนะนำเป็นมือ 2 กับ Refurbish มากกว่านะครับ iPhone 8 ถ้าเป็นมือ 1 เนี่ยผมแนะนำเป็น iPhone SE เพราะว่า iPhone SE เนี่ยจะได้ชิป Apple A13 นะครับ ตัวนี้เป็นชิป Apple A11 ราคาใกล้เคียงกันนะครับ 13,000 14,000 SE ประมาณ 14,000 iPhone 8 เนี่ยประมาณ 13,000 กว่าบาท เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าของเกม Free Fire ราบรื่นมาตรฐานขั้นสูง เปิดความสว่างมากนะครับ เปิดโหมด frame rate สูงนะครับผมเปิด Shadow ผมอาจจะดูกดไม่ค่อยติดอ่ะ ผมติดฟิล์มราคา 100 บาทมาด้วยนะครับ ฟิล์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคนะครับผมการตั้งค่าปรับสุดประมาณนี้เลย ใครที่งบไม่ถึงก็ซื้อ iPhone 8 ก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นมือ 2 อ่ะ ผมเห็นในตามเพจขายประมาณ 7,000 กว่าบาทเองนะ iPhone 8 ของผมเป็น iPhone 8 64 จิกนะครับผม ไฟล์ iOS 14 เนี่ยประมาณ 6 จิกกว่า ผมใช้เวลาโหลดอ่ะประมาณ 6 ชั่วโมงอ่ะคิดดูท่านผู้ชม โคตรนานอ่ะ บอกเลยว่าจุดจบของคนที่แบบใช้ iPhone 16 จิกโอเคนะครับ ตรงนี้ มันสุ่มมาเจอบอทนะครับผม มันน่าจะมีคนเล่นจริงๆ ตีหนึ่งสองตีนะครับ ตรงล็อบบี้เนี่ยมันสุ่มเจอบอทนะครับผม มันหลอกอ่ะ ผมเคยเจอหลายตาแล้วนะ ตรงเนี้ยมีบอทแต่ว่าพอโดดลงไปเนี่ย โอ้โห แตกอ่ะ เจอแบบสายโหด iPhone ตรงเนี้ยมันจะโหลดไวมากนะครับผม ส่วนมากผมจะได้เป็น leader ตลอดเลย เวลาผมเล่นใน iPhone แล้วก็ผมใช้เน็ต Wi-Fi นะครับผมไม่ใช้เน็ตซิมมือถือนะ ชิป Apple A11 นะครับผม หน้าจอ 4.7 นิ้วนะครับ แบตเตอรี่พันกว่ามิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง spec ไว้ใต้คลิปเลย ยังใช้งานได้นานนะครับผม อีกหลายปีเลยแหละ กว่าจะไม่ได้อัปเดตนะ iPhone 7 iPhone 6s ไปก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเข้ามาเอาปืน แล้วเพื่อนกระโดดลงมาทำไมตรงนี้ไม่รู้นะครับผมไม่มีปืนเลย โอ้โห มีแต่กระสุน โอเค หน้าจอมืดไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม ได้ปืนแล้วนะครับ ผมไม่ได้ปรับแสงสว่างหน้าจอสุดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะมืดนะครับผม เนี่ย ผมจะแตกไหมเนี่ย มันมีคนอยู่นะ มันไม่ใช่มีแต่บอทนะครับผม ครับน่าจะคนนะ เพราะว่าบอทน่าจะยิงไม่เข้านะครับผม โอเคเก็บไป1คิวนะครับผม ปรับสุดเปิดเงานะครับผม หรือว่าเปิด Shadow คือมาเล่นเกมมาแคสเกมก็ได้นะครับ stream เกมก็ไหวนะครับผมชิป Apple A11 iPhone 8 สำหรับคนที่มีงบไม่ถึง iPhone SE นะครับผม หรือว่าใครที่มีงบถึง 14,000 ก็ซื้อ iPhone SE ดีกว่านะครับ ชิป Apple A13 แล้วใครยิงสวนมาด้านหลัง ไม่แน่ใจนะ น่าจะบอทมั้งตัวนี้นะครับผม ตัวนี้น่าจะบอท มันจะมีบอทกับคนอ่ะ คนประมาณตี้หนึ่งสองตี้เลยนะ ก็เวลาไปเล่นกับคนปกติสุ่มเจอคนเยอะๆก็ไม่ได้มีอาการกระตุกอะไรนะครับผม โอ้ได้ปืนลูกซองมาราคา 2,000 บาทนะทุกคน โคตรโกรธดีแท็กเลยอ่ะ โคตรโกรธกิจกรรมนี้เลยอ่ะ เงิน 2,000 บาทผมอ่ะ แล้วไม่ได้ถาวรนะ ปืน skin เนี้ยผมไม่ได้ถาวรอ่ะ หมดเงิน 2,000 บาท โคตรแพงนะครับ บางคนหมดเป็นหมื่นอ่ะ ไม่ได้ถาวรอ่ะ ผมได้มา 180 วัน iOS 14 ก็ยังลื่นไหลดีนะครับ อาจจะมีบั๊กหน่อยเนาะ พูดถึง iOS 14 ส่วน iPhone 8 ก็เล่นเกมได้ลื่นไหลอยู่แล้วนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ไปแบบ คือผมก็ไม่ได้ไปทดสอบพวกเกม PUBG อะไรนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนขอให้ผม test เลยอะ่ะ ส่วนมากก็มีคนขอให้ผม TestGame ROV Free Fire นะครับผมประมาณนี้ หรือไม่ก็ Identity V นะครับผม แล้วเพื่อนยิงใคร <laughs> เรียบร้อย <laughs> ลาดเพื่อน ผมปิดไมค์แล้วล่ะนะครับด่าก็ไม่เป็นไรอ่ะผมปิดไมค์แล้ว โอเคผมปิดไมค์แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาฟาร์มของมีอะไรบ้าง โอเคโอ้ไม่มีอะไรเลย ดาบคาตานะปึ๊บ นี่ผมอาจจะโดนอาจจะเหมือนแบบทัชไม่ติดนะ ว่าฟิล์มผมติดมาราคา100 บาทเองนะมันเป็นฟิล์มราคาถูกอ่ะ นี่มันก็ touch screen ได้ลื่นไหลอยู่นะครับผม เดี๋ยวลงมาด้านล่างนะครับผม ช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยนะครับผมเนี่ยวันนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ ก็แล้วก็เปิดเทอมกันด้วยเนาะน้องๆเพื่อนๆนะครับบางคนก็เปิดเทอมกันแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม โอเคเห็นโอ้โหสงสัยมาเก็บ airdrop โดนยิงมาด้านบนนะครับผม เก็บไป4 kill นะครับ โอ้โหซูมยิงอะไรวะเนี่ย ไม่โดนเลยว่ะ โอเคเพื่อนน่าจะเก็บแล้วนะครับผม เนี่ยมันมีคนอยู่นะมันไม่ใช่มีแต่บอทนะครับผมว่าน้องๆบางคนอาจจะว่าเอ้ยสุ่มเจอบอทอะไรเงี้ย มันก็เลยเล่นลื่นจริงๆมันก็มีคนอยู่นะครับผม มีคนตี้หนึ่งสองตี้อ่ะ นะครับแต่ว่ามันอาจจะแยกกันอยู่กระจายกันอยู่ เดี๋ยวลงไปเก็บของก่อนนะครับผม ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ2 เดือนแล้วนะครับผมตั้งแต่โควิดเลยอ่ะ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับไปเล่นเกม GTA V Roleplay นะครับผม Free Fire ROV ผมไม่ได้เล่นเลย ตอนนี้ได้4 คิวนะครับผม น่าจะเจอบอทประมาณคนหนึ่งสองคน โอ้โหได้เกาะ4มานะครับผม เดี๋ยวลงไปด้านล่างนะครับเผื่อจะ เจอสักตี้หนึ่งสองตี้ test scope นะ เรียบร้อยน็อกไปหนึ่ง สงสัยมันกำลังเก็บของอ่ะโอ้โหมองแทบไม่เห็นแล้วนะเห็นแค่ตัวนิดเดียวเองนะครับผมแตกไปหนึ่ง มีเพื่อนมันอยู่นะครับผมมีเพื่อนมันอยู่ ตรงไหนวะเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยทุกคน โอ้เสียงฝนตกเสียงดังมาก โอเคนะครับผม เก็บไป2คิว เก็บไป2คิวนะครับผม เพื่อนน็อกอยู่นะครับผมด้านบน โอ้ฝนตกแรงมากนะทุกคนได้ยินเสียงไหม โอ้โห ผมก็กลัวแตกด้วยว่ะว่าจะชุบเพื่อนนะครับผมไม่กล้าชุบว่ะ ขอโทษด้วยละกันนะครับผม กรุงเทพฝนก็ตกบ้างไม่ค่อยตกบ้างนะส่วนมากก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับนานๆทีตก ก็มาทดสอบเกม Free Fire กันประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่มีงบไม่ถึง iPhone SE นะครับผมแนะนำซื้อ iPhone 8 มาใช้งานทั่วไปเล่นเกมได้นะครับผมปรับสูตรได้ บอกเลยว่ายังลื่นไหลอยู่ คนอาจจะดูว่ามันหน้าจอเล็กไปหน่อยนะครับบางคนก็อาจจะแบบ ชอบหน้าจอประมาณนี้เพราะว่าพกพาได้สะดวกดี เรื่องความร้อนเนี่ยเป็นสไตล์ของ iPhone เลย เวลาเครื่องร้อนอาจจะมีกระตุกบ้างนิดหน่อยนะครับผมถ้าปรับสุด วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ